ปาฏิหาริย์จะเกิดจากความเชื่อเสมอนะ คือตอนที่ผมหายไหล่ติดนะครับ พี่พัดเขาทักมาถามว่าคุณตาเขาติดเตียงอะครับ มันแก้ได้ไหม ผมก็ถามว่าติดเตียงนานหรือยัง พี่พัดบอกว่า2 ปี โอ้โห พี่พัด ผมรับประกันให้นะ ไม่หายหรอก เชี่ยแม่งเป็นไปไม่ได้2 ปีนะ ไม่ใช่2 เดือน หรือไม่ใช่2 วัน มันจะหายได้ยังไงนะครับ แล้วเรื่องนี้ก็ไปถึงหูพี่ยง แล้วพี่ยงก็บอกว่า ก็แค่เอาเครื่องมาให้ยืม ถ้าไม่หายก็เจ้า งั้นพี่ยงส่งเครื่องมาแล้วกันนะ จากนั้นเราก็ไม่เคยถ่ายคลิปกันเลยนะครับ จนกระทั่งคุณตาเริ่มกำมือได้ครับ ก็เป็นคลิปนี้แหละครับ
วันที่ 26 มิถุนา 68 ครับ เช็คอาการคุณตาครับ นั่งเครื่องไปแล้ว 3 อาทิตย์ อาการคุณตาดีขึ้นครับ นิ้วมือขยับได้ข้างซ้ายที่เป็นนะครับ แขนข้างซ้ายก็ยกได้เกือบคุณตายกแขนหน่อยครับ เป็นไงครับ ยกได้ 70% นะครับ และขอดูนิ้วหน่อยครับ คุณตา นิ้วมือขยับได้กำลงดูครับกำแน่นไหมครับกำแน่นๆครับกำได้นิ้วโป้งเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ 70% นะครับ ของคุณตาก็จะนั่งเครื่องไปเรื่อยๆครับ ตาบอลนี่ล่องลอยๆแล้วยางเบิ่งนะว่าไปนั่งอยู่เตียงบ่เจ้านะหรือที่นอนอยู่นี่ฮะได้บ่ฮะพยายามใส่มือซ้ายหลายๆลองเบิ่งว่าอันนี้ไหมลองยกแขนเบิ่งเนี่ยเป็นไงแขนสูงๆเนี่ยดีดขึ้นดีดขึ้นแห้งๆยกขึ้นแห้งๆปึ๊ดปึ๊ดได้การอยู่ตาใส่เสื้อเองได้แล้วนะครับ วันนี้จัดสามง่ามไปรอบที่สองแต่ตายกโป่งเยี่ยมนะข้างซ้ายนะ <laughs> วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2568 นะครับ อัปเดตคุณตาครับ คุณตาเป็นไงครับ มือกำได้ดีกว่าเดิมไหมครับ ลองคุณตาลองยกมือให้ผมดูนิดนึงก่อนครับ ยกแขนครับ ยกแขน โอเค กางแขนยกสูงไหมครับคุณตา ลองอีกทีครับคุณตาครับ เป็นไงครับ ยกแขน อันนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ ครับผม แล้วมือคุณตากำเป็นไงครับ ตอนนี้ ดีขึ้นไหมครับ เรา กำคล่องขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อเริ่มมาแล้วนะครับ ครับ อัปเดตเท่านี้ครับ
ย่างอันนั้นมันบ่ได้ไปไสเทื่อแล้ว ฟ้าโยกปากโยกปาก ได้ดีเลย
คนกับคนโตตายดีเอา